ครับท่านผู้ชมถ้ามองเห็นภาพนี้ดูกันดีๆนะครับมองภาพนี้กับนักร้องคนนี้คิดว่าท่านผู้ชมจำได้หรือไม่ หรือรู้จักนักร้องคนนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่ใช่เป็นนักร้องที่ดังอะไรมากมาย เรียกกันว่าดังในช่วงระยะสั้นๆแต่เพลงนั้นดังยาวถึงปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าหลายคนเห็นหน้าแล้วอาจจะจำกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสมัยก่อนนั้นจะเข้าใจหรือรู้จักเพลงอย่างดีเห็นหน้าก็พอจะรู้ฟังเพลงก็พอจะรู้แล้วว่าคือใครก็ต้องบอกกันเลยนะครับนักร้องหญิงคนนี้ก็คือชูศรี ทองแย้มนะครับต้องบอกว่าเป็นนักร้องที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเสียงร้องของเขาเนี่ยใครฟังแล้วอยากจะรู้จักเลยเพราะว่าร้องได้แบบเรียกกันว่าออดอ้อนหรือสำเนียงฟังแล้วอายุน่าจะไม่เท่าไหร่ในขณะที่ได้ยินเสียงเพลงต้องบอกท่านผู้ชมว่าชูศรี ทองแย้มนั้นเขาร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้เพราะว่ามีคนที่พูดแบบนี้เอาไว้คนนั้นไม่ใช่ใครก็คือครูเพลงสุรพลสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งในขณะนั้นเพราะว่าชูศรี ทองแย้มเนี่ยเป็นลูกศิษย์เอกของสุรพลสมบัติเจริญนี่แหละคือที่มาที่ไปทำให้ชูศรี ทองแย้มนั้นร้องเพลงแนวลูกทุ่งไม่ได้แต่ไปร้องเพลงอะไรถึงได้ชีวิตมีความโด่งดังขึ้นมาก็ต้องพูดถึงประวัติกันนิดนึงกับชูศรี ทองแย้มนะครับ ต้องบอกว่าชูศรี ทองแย้มนั้นเป็นลูกของนายตำรวจอดีตผู้ฝึกสอนวงดุริยางค์ตำรวจมีลูกด้วยกัน3คนชูศรี ทองแย้มเนี่ยพี่สาวเนี่ยชื่อชูจิตทองแย้มแล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งคือชวีวันทองแย้ม ต้องบอกว่าในขณะตอนที่ชูศรี ทองแย้มนั้นอายุประมาณ 13-14 เนี่ยพ่อของชูศรี ทองแย้มก็พาทั้ง3คนเนี่ยมาฝากไว้กับวงดนตรีครูสุรพลสมบัติเจริญในขณะนั้นโดยครูสุรพลสมบัติเจริญก็ลองให้ชูศรี ทองแย้มนั้นร้องเพลงลูกทุ่งแต่ปรากฏว่าร้องแล้วไม่สามารถร้องได้ด้วยสำเนียงด้วยเสียงอะไรต่างๆพวกนี้ครูสุรพลสมบัติเจริญก็เลยเหมือนกับว่าท้าทายเนี่ยเมื่อร้องไม่ได้อะอยากเป็นนักร้องเอาเพลงญี่ปุ่นไปฟังก็ให้แผ่นเสียงเพลงญี่ปุ่นในทำนองญี่ปุ่นนี้ให้ชูศรี ทองแย้มนั้นไปฟังแล้วก็หัดร้องโดยบอกว่าอะถ้าร้องได้เมื่อไหร่แล้วค่อยมาหาละกันค่อยมาหาครูชูศรี ทองแย้มได้ยินอย่างนั้นก็พยายามเต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชมพยายามที่จะฟังแล้วก็พยายามที่จะร้องเพลงญี่ปุ่นนั้นให้ได้เรียกว่าพยายามเต็มที่เลยจนกระทั่ง ร้องเพลงญี่ปุ่นที่ครูสุรพลสมบัติเจริญให้ไปได้เมื่อครูได้เห็นดังนั้นก็เห็นถึงความตั้งใจของชูศรีทองแย้มยังร้องเพลงลูกทุ่งไม่ได้แต่สามารถพยายามที่ร้องเพลงญี่ปุ่นเพลงที่ให้ไปจนได้ ก็เลยมองเห็นความสามารถก็เลยรับปากว่าจะแต่งเพลงให้ชูศรีทองแย้มร้องแต่ว่าไม่ใช่เป็นเพลงลูกทุ่ง ครูสุรพลสมบัติเจริญเอาแนวเพลงของญี่ปุ่นทำนองญี่ปุ่นมาแต่งเนื้อร้องไทยให้ชูศรีทองแย้มร้องแน่นอนนะครับด้วยความเป็นอัจฉริยะของครูสุรพลสมบัติเจริญในเรื่องการร้องเพลงแต่งเพลงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ ชูศรีทองแย้มบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูสุรพลให้ไปซื้อบุหรี่มาซองหนึ่งแล้วสุรพลก็ตั้งใจแต่งเพลงเรียกกันว่าสูบบุหรี่ไป2มวนเพลงนั้นก็แต่งเสร็จพอดีแล้วก็ให้ชูศรีทองแย้มนั้นบันทึกเสียงเพลงแรกชื่อเพลงรักเหนือขอบฟ้าให้ร้องตอนอายุประมาณ14 ปีต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเพลงรักเหนือขอบฟ้าของชูศรีทองแย้มในทำนองเพลงญี่ปุ่นต้องบอกว่าเพราะจริงๆนะครับด้วยน้ำเสียงของชูศรีแล้วก็ทำนองญี่ปุ่นเรียกกันว่าร้องเข้ากันได้ดีเลยจนกระทั่งเพลงนี้ดังขึ้นมาชูศรีทองแย้มนั้นร้องได้ดีมากจริงๆดังจนกระทั่งขายดิบขายดีทำให้ครูสุรพลสมบัติเจริญเหมือนกับว่าได้รางวัลพิเศษเข้ามาในการที่ขายเพลงนี้ได้มากขึ้นและก็ทำให้ชูศรีทองแย้มนั้นดังขึ้นมาเรียกว่าความโด่งดังนั้นตามมาแล้วร้องเพลงอยู่แล้วก็จะมีการบันทึกเสียงเพิ่มเติมขึ้นมาอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมก็ทราบกันนะครับในช่วงนั้นสงครามเกาหลีมีเพลงเสียงครวญจากเกาหลีที่ครูเบญจมินนั้นแต่งให้สมศรีม่วงสอนเขียวร้องเรียกกันว่าเป็นเพลงดังโด่งดังขึ้นมาก็เลยตามกระแสเพลงนั้นแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับคือแปลงเพลงทำนองของญี่ปุ่นมาใส่เนื้อร้องไทยและเป็นเพลงที่เรียกกันว่าดังมากๆในสมัยนั้นยกตัวอย่างชัดเจนเชื่อว่าท่านผู้ชมนั้นจำได้แน่นอนก็คือ โตเกียวแห่งความหลังเรียกกันว่าเพลงนี้ท่านผู้ชมสามารถไปหาฟังใน YouTube ได้เลยนะครับชูศรีทองแย้มร้องไว้ดีมากเลยกับอีกเพลงหนึ่งก็คือเพลงคอยเธอที่โตเกียว เพลงนี้จัดทำนองเพลงญี่ปุ่นคือเพลงสุกี้ยากี้ถ้าใครเคยฟังก็จะทราบว่าเพลงสุกี้ยากี้ในสมัยนั้นดังจริงๆเรียกกันว่าทำนองเพลงนี้ดังมากๆเลยก็มาแปลงเป็นเพลงไทยได้หลายเพลงเหมือนกันเรียกกันว่าชูศรีทองแย้มนั้นร้องไว้ได้ดีมากแต่ว่าบันทึกเสียงได้ไม่กี่เพลงเท่าไหร่เลยก็ร้องเพลงไปด้วยและก็เรียนไปด้วยจนกระทั่งพอช่วงอายุ 20 ปีเนี่ยก็ลาออกจากวงไป ออกมาแต่งงานก็เลยไม่ได้กลับไปร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งก็น่าเสียดายนะครับน้ำเสียงแบบนี้ร้องเพลงลูกทุ่งไม่ดังแต่ร้องเพลงแบบนี้กลับมาดังเลยเพลงในทำนองญี่ปุ่นเพลงที่เอาทำนองจากต่างประเทศมาใส่เนื้อไทยชูศรี ทองแย้มนั้นร้องได้ดีในปัจจุบันนี้ชูศรี ทองแย้มก็มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับอายุอานามก็เยอะแล้วเข้าเลข7ปลายๆแล้วแต่ก็ยังรับร้องเพลงอยู่บ้างเป็นครั้งคราวก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้โด่งดังมากมายในสมัยก่อนแต่เพลงเขาดังจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เพลงพวกนี้ยังหาฟังได้และได้ฟังจากสดๆที่ชูศรี ทองแย้มถ้าไปร้องในงานต่างๆก็จะเอาเพลงพวกนี้มาร้องเรียกกันว่ายังเป็นอมตะมาถึงปัจจุบันนี้เล่าความตามอดีตก็เลยย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นรำลึกถึงนักร้องที่อาจจะไม่โด่งดังแต่ก็มีเพลงเพราะๆมาให้ฟังอย่างชูศรี ทองแย้มนี่แหละใครพอมีข้อมูลอาจจะเสริมแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันกับเล่าความตามอดีตได้นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ